คันเบสซ้ายสุดกับคันข้างๆเนี่ย คันเบสแดงกับเบสเทาอ่ะ มันมีฟองขึ้นมาสักพักแล้ว ตรงเหยื่อตรงจุดที่ผมตีเลย มีโอกาสสองคันนี้มาดูกันดิ มันจะดึงตรงนั้นจริงไหม
อุ้ย เอาแล้ว บอกเลย มันจะกิน มันจะกิน <laughs> มันจะกินสามคันนี้ โอ้โห แรงดี ตัวนี้แรงดี แรงดี ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ เออ อันนี้เลย ปลากาดำ อันนี้เลย โอ้ย สวย โคตรสวยเลย ตัวที่สองของวันมาแล้ว บอกแล้ว เห็นฟองมันขึ้น <laughs> มันต้องกินในสามคันนั้นแหละ แล้วก็ตัวยิงกินซ้ายสุด มันมีฟองที่เห็นนี่ประมาณสามสี่ฟอง อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ซุยๆอยู่ ซุยหาเหยื่อมาแล้ว นี่